ก็ถ้าใครนะครับที่อยากจะได้แบบร้านเติม Robux นะฮะแล้วก็เป็นร้านที่รับกด game pass กับกดผล Blox Fruits เนี่ยผมขอแนะนำร้านนี้เลยแล้วกันนะครับร้าน Crystal Shop นี่เองนะครับซึ่งถ้าใครอยากจะมาเติมเนี่ยลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะผมจะแปะไว้ในทุกคลิปคลิปเลยนะครับก็นะครับจะมีบริการรับฟาร์มเนี่ย Blox Fruits Boku no Roblox นะครับโลกู Anime Fighting Simulator นะครับ raid ฟาร์มนะครับกดดูได้เลยนะครับคือร้านนี้นะครับเป็นร้านที่น่าเชื่อถือมากที่สุดเลยนะครับคือร้านนี้เนี่ยคือมีบริการฟาร์มบริการแบบกดผลด้วยนะร้านนี้นะครับรับฟาร์มแบบดีแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวว่ารหัสท่านเนี่ยจะหายหรือว่าอะไรนะครับท่านผู้ชมนะฮะก็ถ้าใครจะเติมนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้ใต้ล่างคลิปนะครับอ้าวถ้าคุณอยากจะหาร้านบริการดีๆเนี่ยที่คล้ายกับช่องผมที่มีคุณภาพนะครับผมขอแนะนำร้านนี้เลยนะครับร้าน EDITMEIS Shop นี่เองนะซึ่งนะครับในร้านเนี่ยจะมีการบริการรับฟาร์มหลาย map เลยกันนะครับซึ่งจะมีการปั๊มเวลต่างๆนะครับเช่น Steve One Piece Blox Fruits Jailbreak Mad City Dungeon Quest นะครับซึ่งบอกได้เลยว่าโคตรดีนะรวมถึงรวมถึง King Piece แล้วก็ชินโดไลท์ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็นะครับ All Star Tower Defense นะครับมีการเติมผลด้วยนั่นเองท่านผู้ชมนะฮะแล้วก็ขายนี่นะครับผลปีศาจนะครับทุกๆตอนเย็นนะครับ map One Piece Legendary นั่นเองท่านผู้ชม ซึ่งถ้าใครจะมาซื้อนะครับหรือว่าจะมาจำหน่ายเนี่ยก็มีการกดผล ไอ ดี Roblox ด้วยนั่นเองนะท่านผู้ชมนะฮะก็โอเคนะครับถือว่าเป็นร้านที่ดีเนาะก็ถ้าใครอยากจะซื้อนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผมขอบคุณนะคุณมากนะครับโอเคครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่ในเกม <laughs> เกมที่มีชื่อว่า Last Pirate หรือว่า Last Piece นั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็นะครับก็ต้องขอบคุณทางเจ้าของเกมมากเลยนะครับที่ให้ผมเนี่ยนะครับมารีวิวก่อนนะครับต้องขอบคุณมากๆนะครับจากใจจริงๆคือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับคือผมเนี่ยมานั่งรออัปเดตตั้งแต่ตอนเที่ยงและตั้งแต่หกโมงเช้าเลยเอาง่ายๆก็คือมานั่งรออัปเดตแล้วนะครับคนดูนั่งรอแบบโคตรนานนะครับนั่งรอมาตั้งนานแล้วแต่ผมก็เออนะฮะคุยกับแอดมินอะไรมานี่นะครับแล้วก็ได้มารีวิวเป็นคนแรกหรือเปล่าวะ ก็โอเคนะครับกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันก่อนเลยนะครับคือพี่อาจจะตัดคลิปนี้แบบแย่ๆหน่อยนะครับอาจจะรีบตัดหน่อยนะก็ในคลิปนี้จะมีแบบว่าแจกโค้ดแล้วก็เออรีวิวอันนี้นะครับแล้วก็นี้นะครับมันจะเป็นเอ่อไอตัวหนึ่งหนึ่งที่ผมบอกให้กันว่ามันทำอะไรได้นะครับก็โอเคเดี๋ยวผมจะเออรีวิวตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับผลนี้นะครับผมจะขึ้นรูปให้มันเป็นผลที่เออมันจะอยู่ในนู้นอยู่แล้วนะครับที่ผมแบบว่าเอาขึ้นหน้าปกให้ดูนะครับมันเป็นผลที่แบบว่าเท่มากเลยนะครับคนดูดูดินะครับ นี่นะครับจะมีบอลไฟนะครับกับบอลสายฟ้านั่นเองซึ่งก็นะครับผลมันชื่อว่าโซรุโซรุโนมินะครับเป็นผลเออเป็นผลของบิ๊กมัมนั่นเองนะครับก็อันนี้เป็นท่าของมันนะท่า Z นะครับปั้งเป็นสายฟ้านะครับแล้วก็มีข้างบนชื่อที่จัดนะครับแล้วก็นี้เป็นท่า X นะครับชื่อว่า Sun Burning หรือว่าเอาง่ายๆคือพระอาทิตย์เผาไหม้นั่นเองนะครับนี่ อุ้ยอุ้ยเท่จัดแล้วก็นี่นะครับชื่อว่าคาวไฟนั่นเองหรือคาวฟ้าหรือว่าคาวไฟนะครับ เป็นท่าบินนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัว V เป็นโซโพโพคัสนะครับโพคัสอะไรมานะครับ ปั้งจะเป็นการดึงดูดนั่นเองนะครับ แล้วก็ทำ damage นะครับ ก็เอาจริงคือโคตรเท่นะครับ แล้วก็เนี่ยนะครับเวลาบินก็จะใช้อันนี้บินนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็ <laughs> เอาไว้ดูเล่นนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวน่าจะเป็นตัว เอ็น พี ซี ที่น้องเขาเสกมาให้ดูนะครับ น่าจะเป็นแบบว่าพวกแบบ เออเป็นแบบ summoner อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าเออน้องเขาบอกว่ามันแบบยังไงเดีย คือผมไม่แน่ใจนะครับ แต่อันนี้เขาบอกว่ามันสามารถที่จะเสกขึ้นมาแล้วก็สั่งให้ไปตีตัวอื่นได้นะครับ ตีตัวอื่นได้เลย อันนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอแบบ เออ นะฮะ แจกโค้ดก่อนแล้วกัน จริงๆแล้วมีโค้ดเยอะมากนะครับ แล้วก็มีโค้ดช่องเราด้วยนั่นเองนะครับ โค้ดก็นะครับจะมีเยอะมากเลยนะครับ มีโค้ดเมาคุมะนะครับ เมาคุมะเนี่ยก็จะได้เรื่องของเงินนั่นเองนะครับ เมาคุมะจะได้เงินนะครับ สิบ เค นะครับ แล้วก็นะครับจะมีโค้ดเป็นโค้ด ยู ที วี นะครับ เป็นโค้ด รีสแต็กนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีโค้ดของ เจ แซด Gaming นะครับ เป็นโค้ดเงินนั่นเองนะครับ หรือว่าเป็นโค้ด redeem เงินนั่นเองนะครับ กด redeem อันนี้น่าจะใส่ไม่ได้อยู่นะแป๊บหนึ่ง แล้วก็ Kingdom เค ดี นะครับ Kingdom เค ดี จะได้ หนึ่ง เค นะครับ แล้วก็ สาม M Visit คือโค้ด รีสแต็กนั่นเองนะครับ โค้ด รีสแต็กอีกแล้วนะครับ แล้วก็โค้ด NEO GAMING นะครับ <laughs> โค้ด NEO GAMING รีสแต็กในที่สุดกูก็ได้ความฝันมาคนดู แล้วก็เอ่อโค้ด โอสแคสเตอร์ นะครับ โอสแคสเตอร์ ซี เอช นะครับ ช่อง พี โอ นั่นเองนะครับ จะได้เรื่องของเงิน สิบ เค นะครับ ก็เอาไปใส่กันได้นะครับ พี่จะทิ้งไว้ที่ใต้ล่างคลิปคลิปชั่นเนาะ โอเค นะครับทุกคน เออ แต่ แต่ว่าคือเดี๋ยวผมไปถามข้อมูลไปก่อนแล้วนะครับ โอเคครับ ผมไปถามข้อมูลมาแล้วนะครับ ที่มันเสกเมื่อกี้นะครับ มันคือผลบิสกิตนั่นเองนะครับ ซึ่งผลบิสกิตก็สามารถสุ่มหาได้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เสกได้สองตัวนะครับ เป็น summoner อะไรมานะครับ ก็จะสั่งไปตีคนอื่นได้อะไรมานี้เนาะ ก็ถือว่าเท่มากนะครับ แล้วก็มันโจมตีคนที่โจมตีด้วย โจมตีมันด้วยนะครับ อย่างนี้ คือมันโจมตีด้วยนะครับ เออ เกือบตายเลยนะท่านผู้ชม เนี่ยนะฮะ โอ้ย ใน safe zone ก็ตีกูเหรอ ตายเฉยเลยนะครับ โอเค ถือว่าไม่เป็นไรแล้วนะครับ โคตร คือโคตรเท่นะคนดูครับ โคตรเท่จริงๆนะ แล้วก็ผมจะอธิบายข้อมูลหลักๆให้ฟังนะครับ ว่าวิธีได้มันจะมี gift box กับ gift golden gift golden box นั่นเองนะครับ ก็ gift box นะครับ มีโอกาสได้ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีโอกาสได้ผล Legendary เกือบทุกผลนะครับ แต่ถ้าเป็นผลบิ๊กมัมนะครับ มีโอกาสได้ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก Golden Gift Box นะครับ มีโอกาสได้ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสได้ผลบิ๊กมัมกับผลบิสกิตโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะสุ่มก็รีบสุ่มนะครับ ในตอนนี้นะฮะ มันจะเรียกเป็นตัวอย่างว่า gift box นะครับ ใครอยากสุ่มก็รีบสุ่มเอาแล้วนะครับ โอเคครับ ก็ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าใครที่แบบยังไม่ได้กดไลค์ก็ฝากกดด้วยนะครับ subscribe ด้วยเนาะ แล้วก็อย่าลืมมาเล่นเกมนี้ด้วยกันนะครับ เกมชื่อว่า Last Pirate นะครับ เกมโคตรดีผมโคตรแนะนำเลยนะครับ โคตรแนะนำจริงๆนะครับ เกมดีโคตรๆนะคุณดูครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตทุกคนลาไปก่อนแล้วกันท่านผู้ชม บ๊ายบายผมเจอกันนะครับ